สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่านะครับวันนี้มีมีดพกสวยๆเกรดพรีเมียมพร้อมปลอกหนังสวยๆมาแบ่งปันนะครับผมสินค้าพร้อมกล่องเกรดพรีเมียมแบบนี้เลยนะครับผม นี่ครับปลอกหนังแท้แกะลายนะครับสวยๆนะครับแกะลายตลอดด้ามตลอดอันทั้งอันนะครับผม นี่สวยๆเลยครับด้านหลังมีที่ร้อยเข็มขัดแกะลายด้วยนะครับผม หนาๆเลยนะครับปลอกหนังวัวแท้แกะลายนะครับรับประกันให้ทุกเล่มเป็นมีดพกเกรดพรีเมียมนะครับเล่มนี้ นี่ เล่มนี้ความยาวรวม แปดจุดห้า นิ้วนะครับใบมีดเหล็ก วี จี สิบ นะครับ ความยาวใบมีดสี่นิ้วนะครับผม คมกริบนะครับไม่เป็นสนิมนะครับแข็งแรงนะครับรับประกันให้นะครับผม ความยาวใบมีดสี่นิ้วความกว้างใบมีด หนึ่งจุดหนึ่ง นิ้วนะครับผม สันหนาสี่มิลนะครับปลาย slope เพื่อให้น้ำหนักเบานะครับ คอเป็นเลสปัดเงากระจกนะครับเงาวิ้งวิ้งเลยนะครับผม คั่นด้วยไม้ ไม้แท้ลายนะครับผมคั่นด้วยกระดูกสัตว์นะครับผม แล้วก็ตรงนี้เป็นไม้มะเกลือนะครับสวยๆเลยครับเล่มนี้ ใบมีดยาวสี่นิ้วด้ามจับยาว สี่จุดห้า นิ้วนะครับผม นี่จะเปิดแฟลชให้ดูนะมันเห็นไม่ค่อยชัดนี่นะครับอ่าอย่างนี้ชัดกว่านะครับผมปวดหัวเลย นี่นะครับอย่างนี้ถึงจะเห็นภาพนะครับผมว่ามีดเล่มนี้สวยยังไง ผมก็ว่าแล้วมันดูไม่ออก นี่เล่มนี้เลยนะครับผม เล่มนี้สวยๆนะครับยาว แปดจุดห้า นิ้วนะครับเหล็ก วี จี สิบ นะครับผมขายใน Facebook นะครับเล่มนี้ในเพจ Facebook หกร้อยนะครับรวมส่งเก็บเงินปลายทางวันนี้เอามาแบ่งปันให้ พี่ๆใน YouTube นะครับผม เอฟ ซี ผมนะครับผมราคาเบาๆนะครับถูกกว่านี้ไม่มีแน่นอนนะครับผม ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับรวมค่าจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับผม ขายแบบไม่เอากำไรเลยครับผมสวยแน่นอนนะครับผม สินค้าพร้อมปลอกหนังสวยๆแบบนี้เลยนะครับมีดคมกริบนะครับรับประกันนะครับเดี๋ยวชั่งชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับผม เล่มนี้น้ำหนักปลอกสามสิบสองกรัมนะครับผมน้ำหนักมีด หนึ่งร้อยหกสิบแปดกรัมนะครับผม ถ้ามีดอย่างเดียวก็หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดกรัมนะครับผมน้ำหนักเบานะครับพกพาง่ายเล่มนี้ เดี๋ยวลองคมให้ดูนะครับผม ไม้ขั้นสวยๆเลยครับผมตรงนี้เป็นกระดูกสัตว์นะครับลายสวย อุ้ยฟันว่าวนะครับผมโหคมกริบแน่นอนนะครับผม แต่แบบทรงมีดมันฟันยากนะครับผม คมแน่นอนนะครับผมคมมีดมันฟันกระดาษยาก นี่ครับคมหวานเจี๊ยบแน่นอนนะครับผมรับประกันให้ทุกเล่ม พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับ ถูกกว่านี้ไม่มีแน่นอนนะครับผมรับประกันให้นะครับผมแทบจะไม่ได้กำไรแล้วนะครับผมบอกตรงๆนะครับผม ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ รวมค่าจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับผมมีของมาไม่เยอะนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ของผมไม่เยอะนะครับ ผมผมบอกเลย ผมก็อยากจะของเยอะนะครับกำลังโตนะครับ ผมค่อยๆโตไปนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับ ท่านใดที่ทักมาแล้วไม่มีของให้ผมก็ขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษด้วยจากใจจริงนะครับ ผมจะพยายามหามาให้ อย่างเร็วที่สุดนะครับ ผมกรุณารอหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะแถมของให้นะครับ ผมลดราคาให้ซื้อเยอะมีของแถมให้แน่นอนนะครับ ผม ย้ำอีกครั้งนะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ รวมค่าจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับผม ถูกกว่านี้ไม่มีแน่นอนนะครับผม นี่สวยนะครับผมงานดีจัดนะครับผมเล่มนี้ เป็นมีดพกสั้นเกรดพรีเมียมนะครับ ใบมีด วี จี สิบ นะครับ ไม่เป็นสนิมนะครับผมรับประกันให้นะครับผมสวยแน่นอน แมนมีดเดินป่ารับประกันให้ทุกเล่มนะครับ มีปัญหาอะไรสนใจมีปัญหาอะไรทักมาได้เลยครับ สนใจเล่มไหนทักมาได้เลยนะครับผม ทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไปใต้คลิปวิดีโอนะครับ ทางไลน์ทาง Facebook หรือทางเบอร์โทรศัพท์นะครับผม ถ้าโทรไม่รับเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับ แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์แค่ครั้งแรกครั้งเดียวนะครับ ครั้งต่อไปไม่ต้องแจ้งกันนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับผมที่ช่วยอุดหนุนนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ มีดพร้อมปอกนะครับผม หนังวัวแท้แกะลายสวยๆนะครับ มีกล่องให้นะครับ ห้าร้อยบาทรวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ จบคลิปนี้สั่งซื้อได้เลยนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับผม แล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ